มาทำอะไรคะ
กินขนมค่ะ
มีอะไรไหนให้เพื่อนดูหน่อย
มีขนมด้วย
นี่มาทางนี้สิ นี่ขนมนะคะ
ขนมเอลซ่าครับ
มันมีเอลซ่าด้วย อันนี้สโนไวท์นี่เอลซ่า ข้างในเป็นอะไร ไหนลองแกะดูสิ
แกะสิ
ปึ๊บ
ได้เลยอะ
แค่ห่อละ5 บาท
ว้าว
อ่ะแกะดูกัน
ว้าว
ปึ๊บ
ดีก่อนแม่ตาคิด้
โอ
โว
จะม้ี
พี่
อมยิ้ม แล้วก็จะมีสติกเกอร์แหวน2วง
นี่ส่ง
อร่อยไหม อันนี้อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
แม่ตาเจกัน
วันนี้เราใส่แหวน2วง <coughs> แล้วจะอย่างงี้ เรามาดูสโนไวท์
ก็จะสิ
ว่าเหมือนกันหรือเปล่า
นอนมีแหวนด้วย
ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบชึบชึบ
ได้เลยอ่ะมันก็ไม่ได้เลย
จะได้อะไรนะ
ได้อะไรนะ
อ๋อ แกะยาก
ไม่มีกลิ่นเหรอไม่มีกลิ่นอย่าง ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ กินขนมไม่ได้ก็มาอะไรนั่น
ดูสิแกะก่อน ดูซิว่าจะเหมือนกันไหม
ก็เหมือนกันค่ะ
โอ้ แกะยาก ปึ๊บ
ว้า
เหมือนกัน
ว น้องหนูไม่รู้
อะไร อันนี้เป็นสีอะไร สีชมพู
สีชมพูหนูมีเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์เล็กๆกับได้แหวนวงหนึ่ง แต่อันนี้ได้แหวน2วง
อันนี้หนูมีสององค์หนูแม่จ๋าหนูมีสองนี้ด้วย
โอ้ โอเค 5 บาท
5 บาท
ตาม ร้านค้า
สาวค่ะ
ของชำนะคะ ยังไงก็
สาวค่ะสาวค่ะ
เดี๋ยวเรา บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย อย่าลืมอะไรคะ
ยกดไลค์กดเด็กด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย อันนี้ก็ไม่ได้อะไรนะ